สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมที่ สอง ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบ มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แมนซิตี้ก็เสมอกับทางสปอร์ติ้งไป ศูนย์ศูนย์ ฮะ แต่ว่ารวมผล สอง นัดซิตี้ก็เข้ารอบแบบสบายๆด้วยสกอร์รวม ห้าศูนย์ และมาดริดครับเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป สามหนึ่ง โดยที่เกมนี้เนี่ยปารีสนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยนะจากคีเลนเอ็มบัปเป้ครับแต่ว่ามาดริดครับเอาคืนทีเดียว สาม ลูกรวดจากแฮตทริกของคาริมเบนเซม่าครับทำให้สกอร์รวม สอง นัดเนี่ยเป็นเรอัลมาดริดครับที่เอาชนะไปด้วยสกอร์ สามสอง ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจนได้นะฮะ มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป สิบสอง ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คืนวันอังคารหน้านะฮะก็จะมีอาแจ็กซ์เปิดบ้านเจอเบนฟิก้าครับ สกอร์รวมเนี่ยเสมอกันอยู่ สองสอง แล้วก็แมนยูจะพบกับแอตมาดริดครับ สกอร์รวมเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง ตามด้วยคืนวันพุธหน้ายูเว่จะเปิดบ้านเจอบีลิวฮะ สกอร์รวมเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ลิวจะพบกับเชลซี สกอร์รวมลิวตามหลังเชลซีอยู่ ศูนย์สอง